สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ในส่วนของสำหรับคลิปนี้มีรถกระบะตอนเดียวอีกหนึ่งรุ่นครับ เพิ่งเข้ามาเติมสต็อกใหม่ cleaning แล้วเก็บงานรายละเอียดเรียบร้อยหมดแล้วทุกจุดนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่พี่ๆหลาย ๆ ท่าน หรือว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ คนเนี่ยกำลังมองหาตัวรุ่นนี้กันอยู่แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดต หรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ ๆ นะครับ จากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลย เรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนี่ยอันพาเจ้า ISUZU DMAX 3.0 ตัว S นะครับ รถปี 2019 ใหม่กริบ การใช้งานน้อยตัวรถเดิมโรงงาน สวยสะอาดนะครับ น่าใช้และก็ที่สำคัญอีกอย่างก็คือหล่อและก็จบในร้านเดียวแน่นอนนะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงาน ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ หรือว่าจมน้ำแต่ต่อผิดกฎหมาย ตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพ ถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้ว รับรถไปแล้ว พบเจอเรื่องอย่างที่อันบอกมาเมื่อกี้นี้ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกลับบ้านให้ด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะฮะมันก็จะเป็นตัว MY 18 19 แล้วนะครับก็คือมันจะเป็นตัวโฉมเชนแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวพลิกโลกนะครับปัจจุบันตอนนี้ที่เราเห็นกันอยู่นะครับกระจังหน้าสีเทาด้าน ตัวโคมไฟหน้าเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดา แล้วก็ตัดหมอกว่าตัวสปอตไลท์ตรงนี้ไม่มีเดี๋ยวใส่เพิ่มเติมได้ราคาไม่กี่บาทนะครับเรามาดูด้านข้างกันต่อครับสำหรับในส่วนตัวด้านข้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถ และก็ cleaning ให้กับคุณลูกค้าใหม่นะครับอีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้า ส่วนสำหรับตัวล้อเนี่ยเราจะใส่เป็น TE 37หยอดแดงนะฮะนี่ก็จะเป็นตัวงานใหม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็น่าจะเป็นของไทยนี่แหละก้ามก็จะมีการแบ่งงานในเรื่องของตัวหลาย ๆ สายออกไปอีกทีหนึ่งนะครับอีส่วนนี้ก็จะเป็นตัว 6 รูน็อตล้อพร้อม ยางปี 2021 นะครับซีรีส์ยางก็จะเป็น 265 40 R18 นะครับเป็นตัววัยรุ่นยางบาง น่าจะชอบตัวซีรีส์นี้เนี่ยกันเยอะมากนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะสีด้านข้างเดิมโรงงานนะครับ สวยเสมอกันจรดถึงด้านท้าย แล้วก็สับในส่วนของตัว 3,000 คันนี้เนี่ยใส่ตู้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับมีการจดทะเบียนลงเล่มให้กับผู้ลูกค้าแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ความสูงตู้สำหรับคันนี้ก็อยู่ที่2เมตร10นะครับ แต่จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดตัวรถ 3,000 คันนี้เนี่ยใส่ได้ทั้งคอกเตี้ย ใส่ได้ทั้งคอกสูง แล้วก็ตัวตู้เนี่ยมันจะมีความสูงอีก 2 ระดับนะครับ นั่นคือ 2 เมตร และก็เมตร80 ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เหลือเราจัดการให้พร้อมกับจดทะเบียนลงเล่มให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับตัวล้อหลังนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวซีรีส์เดียวกัน และก็เป็นตัวแม็กลายเดียวกันอีซูเนี่ยต้องจัดทรงครับให้ตายหงตายห่าไงก็ต้องจัดทรงรถมันจะออกมาสวยวันนี้เยอะมากนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะเล่นกันจริงๆกันเนี่ย 3,000 ค่อนข้างที่จบมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดคนส่วนมากนะฮะถ้าเกิดเราบอกจุดเด่นๆเนี่ยหรือว่าฟังจากปากพี่ๆหลายท่านที่เขามาออกอีซูกับทางร้านเรานะฮะประหยัด หล่อ สองประเด็นนี้ใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างที่ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องตัวการใช้งานเป็นหลักออปชั่นไม่เน้นช่างมันรถกูต้องหล่อไว้ก่อนส่วนใหญ่เขาจะคิดเป็น step กันประมาณนี้เลยนะครับแต่จริงๆถามว่า6รูลายแบบนี้ไม่ชอบไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะฮะเรามีลายอื่นรองรับอีกเยอะนะครับเพราะนั้นมาคุยอะไรอย่างที่ร้านได้โดยเบื้องต้นดูแบบ เรียวๆแบบนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวที่เหลือตรงไหนเพิ่มเติมยังไงค่อยมาว่ากันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับเราไปดูด้านท้ายกันต่อครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนคันนี้มาอีกแล้วครับก็คืออะไรส่วนของตัวสติ๊กเกอร์มันหายไปนะครับสติ๊กเกอร์หายไปเนี่ยมันเป็นในเรื่องของตัวคราบกาวที่มันหมดอายุของตัวกาวของมันเองอยู่แล้วไม่ใช่ว่ารถโดนชนมาแล้วต้องเปลี่ยนฝาโปรงใหม่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับร้านเราไม่มีอย่างนั้นแน่นอนตรงนี้อยากจะอธิบายให้พี่ๆหลายท่านหรือว่าคุณลูกค้าหลายคนได้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับบางคนคิดว่าเฮ้ยสติ๊กเกอร์หายไปไหนล่ะสติ๊กเกอร์ตัวอีซูหายไปไหนอย่าลืมนะฮะมันเป็นแค่ตัวสติ๊กเกอร์เพราะนั้นเนี่ยมันสามารถลอกได้โดนน้ำอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะมีการหลุดการล่อนอะไรของมันงี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่งตัวตู้นี้ก็จะมีตัวฟิล์มกันรอยนะครับเส้นกันสะท้อนแสงไฟเลี้ยวไฟเบรกด้านบนใช้งานได้ตามปกตินะครับทรงรถสวยมากคันนี้เนี่ยแต่ถ้าเกิดถามในความคิดของอันนะฮะต้องจัดทรงให้มันเตี้ยกว่านี้หน่อยหนึ่งไม่งั้นก็ต้องกดให้ตูดมันจมไปเลยสวยมากนะครับเพราะว่าตัวเครื่อง 3,000 เนี่ยเอาให้จม step แบบนี้เนี่ยอันว่ามันดีกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายคุณลูกค้าเพิ่มเติมถูกต้องไหมครับถ้าเกิดไหนๆก็จะออกแล้วเนี่ยเอาอีกสักนิดนึงเอาอีกสักหน่อยนึงเดี๋ยวเราจัดการให้เราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับสำหรับในส่วนตัวภายในนะครับคอนโซลด้านหน้าก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับแล้วก็ CD เนี่ยก็จะเป็นแบบ1 DIN เลย CD วิดีโอ MP3 นะครับก็จะมีที่เสียบ AUX นะฮะและก็ USB นะครับส่วนสำหรับตัวแอร์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะฮะแอร์ฉ่ำมากๆนะครับแต่สุดแล้วแต่เนี่ยไม่ว่าแอร์จะเย็นหรือว่าไม่เย็นยังไงเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวในส่วนของตัวน้ำยาแอร์น้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยเราก็ service ให้กับคุณลูกค้าหมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็กระจกนะฮะ 3,000 ก็จะเป็นตัว S ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวกุญแจเนี่ยจะเป็นแบบดอกธรรมดานะครับแล้วก็จะมีตัวสำรองดอกธรรมดาให้อีก1ดอกนะครับแล้วก็ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ5 speed เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เบาะหนังสีเทา 60/40 step แบบเดิมๆเลยฮะเหมือนเดิมทั้งหมดเหมือนเดิมทุกอย่างรถสวยมาก แล้วก็รถเพิ่งล้างเสร็จด้วยนะครับเราก็เลยเอามาทำรีวิวแล้วก็นำเสนอให้กับพี่ๆหลายท่านได้รับชมกันเพราะว่าส่วนใหญ่นะช่วงตอน ปลายเดือนหรือว่ากลางเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะฮะเราจะเทไปทางพวกแบบรีโวกันซะเยอะเพราะนั้นเนี่ยอีซูเราน่าจะเห็นกันได้น้อยนิดนึงนะครับแต่ว่าช่วงพักหลังๆมาเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับ 3,000 มี 1.9 มีเดี๋ยวไงตัวพลิกโลกตามมาอยู่แล้วแน่นอนแต่เป็นคันไหนเดี๋ยวเราติดตามกันดูได้แต่ทำไมอ่านถึงต้องเอาคันนี้มาก่อนล่ะเพราะว่าคันนี้มันน่าใช้นะฮะ 3,000 ในรุ่นของโฉมประมาณนี้เนี่ยตอนนี้สภาพสวยๆสภาพแบบเอี่ยมๆเลยนะฮะเนียบๆเลยดีกว่าเหมือนใส่สูทแหละนะครับหาได้ยากมากเพราะนั้นคันนี้ถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าดูคลิปนี้จบแล้วรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยในช่วงของตัวตอนต้นเนี่ยลืมพาดูตัวเครื่องเราไปดูตัวเครื่องกันสักนิดนึงครับไป สำหรับในส่วนของตัวเครื่องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเครื่อง 3.0 ลิตรนะฮะ DDI นะครับเครื่องเดิมนะครับไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้มไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคันหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะฮะฉนวนกันความร้อนใต้ฝาโปร่งนะครับตัวแผ่นโพงแผ่นเพจอะไรงี้ทุกอย่างครบหมดรถสวยมากนะครับเราคงไม่ต้อง อาจจะถามว่าต้องคิดเยอะไหมก็ในส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดให้อ่านแนะนำนะฮะรถปีใหม่ๆแบบนี้ก็คือตัวรถมันใหม่ของตัวมันเองอยู่แล้วครับคือเราไม่ต้องทำอะไรเยอะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนที่เน้นหรือว่าต้องการตัวรถปีใหม่ๆหน่อยนะครับอันก็ขอแนะนำเป็นคันนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจอย่างที่อันบอกนะฮะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยถามว่ามันจะมีเข้ามาอีกไหมเนี่ยอันนี้เราไม่สามารถตอบได้แต่ณตอนนี้เนี่ยรถที่มันจอดอยู่ตรงนี้รถที่อันเอามารีวิวเนี่ยคือมันยังอยู่ที่ร้านเราคือมันยังอยู่ตรงนี้คือมันยังไม่มีเจ้าของเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเข้ามาก่อนคุณลูกค้าคือมีสิทธิ์ก่อนครับไม่สามารถรับประกันได้ว่าถ้าเกิดคลิปนี้ปล่อยออกไปแล้วหรือว่า on air ออกไปแล้วอาจจะมีคุณลูกค้ามาซื้อสดอาจจะมีคุณลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดเพราะนั้นถ้าเกิดสนใจยังไงรีบติดต่อเข้ามาคุยรายละเอียดกันก่อนนะครับสุดท้ายนะฮะเราดูในส่วนของตัวรายละเอียดทั้งด้านในด้านนอกแล้วก็ตัวเครื่องกันไปแล้วพร้อมๆกันนะครับสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องตัวราคาครับสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 509,000 บาท ปี 19 นะฮะ 3,000 ตัว S 509,000 บาทนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตนะครับถ้าเกิดภายในช่วงนี้เนี่ยสนใจที่อยากจะออกรถกระบะตอนเดียวไว้อยู่แล้วรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับในส่วนตัวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะไม่มีอะไรเยอะนะครับมาแนะนำรถสวยๆอีกรุ่นหนึ่งให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนหรือว่ามีรถคันไหนเข้าใหม่ยกมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ